ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 29 มกราคม 2564 นะครับ มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ เราจะไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ สตุ๊ตการ์ทเปิดบ้านต้อนรับการเยือนไมนซ์นะครับ เวลาการแข่งขันตี 2:30 สนาม Mercedes-Benz Arena นะครับ ราคาเรทไทยสตุ๊ตการ์ทอยู่ในบ้านต่อครึ่งลูกนะครับ ผลงานพบกันทั้ง 2 ทีมเป็นไมนซ์ชนะสตุ๊ตการ์ท 3-1 นะฮะ ไมนซ์ชนะสตุ๊ตการ์ท 3-2 ไมนซ์ชนะสตุ๊ตการ์ท 1-0 สตุ๊ตการ์ทแพ้ไมนซ์ 0-3 และเป็นไมนซ์แพ้สตุ๊ตการ์ท 1-4 นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับสตุ๊ตการ์ทนะครับ เฮดโค้ชชาวอเมริกันครับเปเรกิโน มาตัสลัสโซนะครับยังมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บทั้งบอนนาโซซาคริสตันโมล่าแล้วก็ ลิเลียนเอ็กลอฟนะครับวันนี้สตุ๊ตการ์ทมาด้วยระบบทีม 3-4-3 ครับยังประจำการด้วยกอนซาโล กัสโตครับนิโคลัส กอนซาเลส โอแลงมองกาล่าแล้วก็มาร์คโอลิเวอร์แคมป์นะฮะ ฟากทีมเยือนไมนซ์นะครับ ทีมรองบ๊วยอันดับ 17 บนตารางคะแนนบุนเดสลีกานะครับเฮดโค้ชคนใหม่ชาวเดนมาร์กนะครับโบสเวนสันนะครับยังไม่มีดานิเอลโปริสกี้นะครับปีแอร์คุมเด้มาลองดานเอริบิสันนะครับแล้วก็เฟรดเดสที่โดนกักตัวนะครับโควิด-19 นะฮะไมนซ์มาด้วยระบบทีม 3-5-2 เอลตัสด้วยดานี่รัสซ่านะครับโรบินไคซอสสเตฟานเบลคาริมโอนิเวโซนะฮะคาดว่าเกมวันนี้นะครับสตุ๊ตการ์ทผลงานช่วงหลัง drop ลงไปนะครับหลังปาชัย 2 นัดหลังล่าสุดและเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับตลอด 3 นัดหลังที่ผ่านมาทำให้เป็นความปลายชัย 4 เกมตลอด 6 นัดหลังที่ผ่านมาและสามารถกำชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอด 7 เกมหลังที่ผ่านมา ส่วนเกมเหย้าทำได้ดีทีเดียวนะฮะฟากทีมเยือนไมนซ์ผลงานช่วงหลังก็ขึ้นมานะครับเมื่อสามารถประเดิมชัยจากการลงสนาม 10 นัดที่ผ่านมาได้ในเกมล่าสุดนะครับแล้วก็แพ้เหลือเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับ ส่วนเกมเยือนก็ทำได้ดีขึ้นนะฮะทำให้แมตช์นี้ไมนซ์เล่นด้วยความมั่นใจนะฮะ ราคาเมื่อวานสตุ๊ตการ์ทครึ่งควบลูกบวก10ตอนนี้ไหลลงเป็นครึ่งควบลูกลบ10กระแสมาไมนซ์นิดนึงนะกาดอันดับ10ไมนซ์อันดับที่17นะฮะคู่นี้นะฮะ1ลูกมีไหมเนี่ยราคาไหลไปทางไมนซ์นิดนึงนะคู่นี้ผมให้ลองเลยครับนะลองไมนซ์นะครับน่าจะมาแบ่งแต้มกับม้าขาวสตุ๊ตการ์ทได้นะ มีโอกาสเสมอนะครับถ้ามี1ลูกก็ลอง1ลูกก็ได้ครับนะโอกาสเสมอค่อนข้างก็มีเหมือนกันนะครับโอกาสชนะก็เป็นสตุ๊ตการ์ทเหนือเหลื่อมกว่านิดหน่อยนะครับคู่นี้ให้ลองไมนซ์ครึ่งลูกหนึ่งลูกนะครับ คู่ต่อไปเราจะไปที่ฟุตบอลสเปนนะครับเรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนอูเฮสกานะครับฟุตบอลลาลิก้าสเปนเวลาการแข่งขันตี 3นะครับสนามเอสตาดิโอมูซิปาลโคเซซอริยานะครับ เรทไทยนะครับบายาโดลิดต่อปปนะฮะผลงานพบกันทั้ง2ทีมเป็นอูเอสกาแพ้บายาโดลิด 1-0 นะครับบายาโดลิดชนะอูเอสกา 3-2 บายาโดลิดชนะอูเอสกา 1-0 อูเอสกาชนะบายาโดลิด 4-0 และเป็นอูเอสกาเสมอบายาโดลิด2-2 นะฮะสภาพทีมเจ้าบ้านวันนี้นะครับเรอัลบายาโดลิดเทรนเนอร์ชาวสเปนนิคซิโอกอนซาเลสยังมีฤทธิ์ผู้เล่นเจ็บทั้งเฟเด้นะฮะ กิโกโก โอลิบาส คาบี้ ซานเชส ลาอูกาเซีย มาโกส เดซูซ่านะครับ วันนี้ครับเลอัลบายาลิดมาด้วยระบบทีม 4-2-3-1 ครับ เตรียมปรับทัพส่งมิเชล ออสตาพร้อมกับรูเบน อากาลาสนะครับ คัวกิน เฟอร์นันเดส คาเบียน โอริยาน่านะครับ บูโน่ กอนซาเลส แล้วก็กาเบีย ออสการ์ ปาโน่นะครับ น่าจะลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ ฟากอูเอสกาทีมเยือนครับ ทีมระดับบ๊วยนะครับ บนตารางคะแนนลาลิก้าสเปนนะครับ เทรนเนอร์คนใหม่ครับ ปาเซต้าเพิ่งถูกแต่งตั้งมาแทนมิเชลนะครับ วันนี้นะครับมีปัญหาเรื่องตัวเล่นจากทั้งเปโดกอสเซล่านะครับซันโด รามิเรส ควนการลอสนะครับ อันโตนิโอบาเรล่านะครับ แล้วก็อันเดเฟร์นันเดสนะครับ อูเอสกานะครับมาด้วยระบบทีม 3-4-3 ครับ ยังมีมิเกล ริโก้ ปาโบ มาเอโฟ ดิเบที ซิโอวัต กันตันซินวา คาบิกาลา แล้วก็เซคิโอ โกเมสลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ คาดว่าเกมในวันนี้นะครับบายาโดลิดผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับ เก็บผลเสมอ 2 นัดหลังสุดทำให้เก็บได้เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นครับ ตลอด 3 นัดหลังที่ผ่านมาและสามารถคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอดลงสนาม 7 นัดหลังที่ผ่านมา แต่แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอด 5 นัดหลังนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะว่าทีมเยือนอูเอสกาผลงานช่วงหลังมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ หลังแพ้ 4 เกมติดต่อกันครับ ก่อนเก็บผลเสมอนะครับ หยุดความปราชัยด้วยในเกมล่าสุดและคว้าได้ 2 คะแนนจาก 7 นัดหลังที่ผ่านมานะครับ เกมเยือนก็ไม่ค่อยดีนะเกมรับก็ตกลงไปนะครับ คิดว่าวันนี้บายาโดลิดน่าจะเฉือนได้นะขอดูราคาอีกทีหนึ่งบายาโดลิดเมื่อวานปอปอวันนี้ก็ปอปอบายาโดลิดดีกว่าเวสกาฟอร์มไม่ดีเลยนะบายาโดลิดเล่นในบ้านปอปอนะคิดว่าไม่น่าแพ้นะ เต็มที่ก็เสมอหาร2เว้ยและมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงด้วย คู่นี้จัดบายาโดลิดเลยนะฮะทีเด็ด2ตัวนะครับ คู่แรกนะครับอยู่ไมล์นะครับลองสกาดครึ่งคุบลูกนะครับ ส่วนคู่ที่2อยู่บายาโดลิดนะครับต่อปปฮูเอสกานะครับ แนะนำเว็บดีๆ @lsm Go บริการดี 24 ชั่วโมง ฝากถอนภายใน 1 นาที แอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ดูบอลให้สนุกนะครับ ติดปลายหนูไว้หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ